สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Pandemic Z Global Survival นะครับสำหรับเกมนี้จะเป็นการเอาชีวิตรอดในโลกเสมือนจริงเหมือนพวกเกมโปเกมอนโกอะไรพวกนี้นะครับที่เราต้องเปิด GPS เล่นจริงๆนะตัวกราฟิกของตัวเกมจะเป็น Polygon นะครับไม่ต้องแปลกใจทำไมตัวเกมเป็นแนวตั้งนะครับเพราะว่า เขาให้เราเดินเล่นข้างนอกแบบสะดวกสบายนั่นเองนะครับอันนี้ เราเข้ามาถึงหน้าสร้างตัวละครแล้วนะครับตอนแรกที่เราเข้ามานะครับมันจะมีเกี่ยวกับบทสนทนานิดหน่อยนะครับตอนเล่นต้องเปิด GPS ในการเล่นด้วยนะครับเกมเพิ่งลง store ไทยเนาะโอเคครับก็ โอเคครับ skin ต่างๆนะครับมีสีพงสีผิวปรับนิดหน่อยนะครับทรงผมสามารถปรับได้นะครับ นี่ครับก็มีตัวละครชายหญิงนะ คือมันมีให้ปรับไม่ได้เยอะมากนะครับการปรับนะมีเสื้อผ้า ทั้งหมด3แบบ skin นะครับก็พวกสีผิวเนาะชื่อนะครับ ด้านขวาบนนะครับตั้งชื่อนะผมก็ใช้ชื่อเดิมนะครับ Jameindy นะ แล้วก็ กดยอมรับนะครับ คือตัวเกมยังเป็น Early Access อยู่ด้วยนะครับคือตัวเกมยังอยู่ระหว่างพัฒนานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นแล้วเจอบั๊กบางทีแผนที่ไม่แสดงหรืออะไรแบบนี้นะครับนะก็เริ่มต้นนะครับ Jameindy Survival นะครับ0นะวันแรกนะครับ นี่ เดี๋ยวรอกัน เนี่ยเราเข้ามาแล้วนะครับอันนี้เราก็ถ้าสมมติว่าเราอยากจะได้ในส่วนของของฟรีตรงนี้นะครับก็กดดูโฆษณาตรงนี้ นะเมื่อกดดูโฆษณาแล้วก็ได้รับของฟรีนะครับอันนี้ จะเป็นตัวแมปนะครับมันจะผูกกับ GPS นะ มุมบอกตึกต่างๆนะครับ คือตึกมันขึ้นมาเลยนะเหมือนอยู่ในช่วงวิกฤตในการเอาชีวิตรอดจริงๆเลยนะครับนะ คือมันต้องเดินเล่นนะพอเข้าใจไหมครับมันถึงจะแบบโอเคนะ คือในช่วงแรกอะถ้าเราอยู่กับที่ เอาตรงก็คือเกมแนวเนี้ยแทบจะไม่มีอะไรให้เราทำเลยนะครับเราต้องออกไปข้างนอกเนาะเดี๋ยวทีนี้ผมมาดูพวกเมนูต่างๆแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับเมนูที่2จะเป็นในส่วนของ AirDrop นะครับเราสามารถ Request ดูโฆษณาตรงนี้นะครับได้นะครับจริงๆมันรออีกประมาณ5ชั่วโมงนะ AirDrop ถึงจะลงมานะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะมีปุ่มนะครับสมมติว่าเราแบบดูโฆษณาเป็นวิดีโอ ad ของเขาอะครับเราจะได้รับในส่วนของ Stamina 3 นะครับอาหารน้ำหรืออะไรแบบนี้เพิ่มเติมนะครับ status โดยรวมนะครับก็จะมีเลือดนะครับอันนี้ Stamina เนาะ อันนี้ food นะครับอันนี้ในส่วนตรงนี้ก็คืออาหารส่วนวิธีการเล่นนะครับสมมติว่าเพื่อนๆอยู่กับที่นะจริงๆมันต้องเดินออกไปข้างนอกใช่ไหม <laughs> ถ้าเป็นแนว GPS อะไรแบบนี้นะครับเราสามารถกดตรงนี้นะครับในการ search นะครับใช้ในส่วนของ5 Stamina ในการ search พวก item ต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นของรอบๆตัวเรานะ เห็นปะ นี่ครับเราก็แค่กด touch screen เฉยๆนะครับ โอเคได้ไม้มา คือตัวเกมเป็น Early Access อยู่นะครับถ้า บางอย่างมันยังไม่เปิดนะครับอย่างเช่น ด้านขวาตรงนี้ครับ มันจะมีเมนูที่ยังไม่เปิดอยู่นะครับ Open Zone นะครับ แล้วก็ระบบ craft ก็ยังไม่เปิดนะ มันเป็น Early Access นะครับ ถ้าไม่รีบผมแนะนำให้รอดีกว่านะ เพราะว่าตัวเกมอยู่ระหว่างพัฒนานะครับ เขาจะทำเหมือนพวกแนวโปเกมอนโกอะไรพวกนี้นะครับนะ สามารถปรับกราฟิกที่ Setting ได้นะ มือถือใครไหวนะครับ เปิด 60 fps ได้ด้วยนะครับนะ โอเค เราอยู่กับที่อ่ะ มันไม่เจอซอมบี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ มัน search ได้อย่างเดียวนะ ก็คือหาไอเทมต่างๆนะครับ รอระบบ craft เปิดนะ มันเดินไปไหนไม่ได้อยู่แล้วท่านผู้ชม เพราะว่าผมก็อยู่กับที่ เนี่ยแล้วกดใช้ในส่วนของระบบสแกนนะครับ หาไอเทมต่างๆนะครับ คือบางอันอยู่ไกลไปเหมือนจะกดเก็บไม่ได้เนาะ น่ะ เราต้องเดินออกไปหน้าปากซอยอะ่ะ <laughs> มันไปไหนไม่ได้จริงๆเลย คือในคลิปเนี่ยเหมือนมา preview ให้ชมกันเฉยๆนะครับ ระบบการต่อสู้ก็ถ้าสมมติว่าเราเจอพวกซอมบี้อะไรแบบนี้เราก็สามารถต่อสู้ได้นะครับโอเคครับผมคง preview ให้ชมกันได้ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของระบบการต่อสู้ตรงนี้คือผมไม่เจอซอมบี้ไง ผมอยู่กับที่นะครับ ไม่สามารถออกไปไหนได้นะครับนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ มีฝนตกในเกมด้วยนะครับ พวกตึกต่างๆนะครับ ถ้าสมมติว่าเราออกไปเล่นข้างนอกนะครับ เจอซอมบี้ คือเจอซอมบี้เหมือนเกมพวกโปเกมอนโกหรืออะไรแบบนี้นะครับ เจอแล้วก็สู้นะครับ จะมีปุ่มให้กดโจมตีหรืออะไรแบบนี้นะครับนะคือตัวเกมมันยังเป็น Early Access อยู่นะครับ บางคนถ้าเข้าไม่ได้จริงๆนะครับ หรือว่าค้างอะไรเงี้ยลองเปิด GPS ตอนเข้าด้วยนะครับ อย่าลืมเปิด GPS กันเนาะสำหรับ Survival ตัวนี้นะครับ เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากนะครับ ใครที่ชื่นชอบเกมที่ต้องใช้ GPS ในการเล่นนะครับนะ ก็วันนี้นะครับก็น่าจะฝากกันไว้เท่านี้นะครับ เมนูก็เปิดให้ดูกันหมดแล้วนะครับ ยังเมนูกระเป๋านะครับที่ เนี่ยครับ ถ้าเรามีของต่างๆนะ นี่ คือกระเป๋าทำสวยนะ อื่นๆก็เป็น Polygon นะครับกราฟิกสไตล์นี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ